อีสานสไตล์ Channel มาแล้วเด้อ
สวัสดีครับอีสานสไตล์ห้องครับผม มื้อนี้นะครับสิพาไปสัมภาษณ์นะครับ ว่าหนุ่มไทบ้านของเฮานี่สิบสี่มื้อนี่ เขาใช้เวลาไปเฮ็ดหยังเนาะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เขาพากันเฮ็ดอีหยังเนาะครับ พบกับอีสานสไตล์ครับ ไปถามไทบ้านของเฮากันเลยครับผม สอง สาม action สิบสี่มื้ออยู่บ้านเฮ็ดอีหยังแน่นอนครับ
นอนครับ กินข้าว อาบน้ำ นอน จะมีล่ะ จักเว้ามื้อสองมื้อ กักตัวสิบสี่มื้อนี่ เจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่อ้าย
อ้ายบ่ทันได้กินข้าวอยู่สิบสี่มื้อนี่เนาะ
เนาะเจ้าก็อยู่ได้
อ้ายกินก๋วยเตี๋ยว ครับพบกับสองหนุ่มฮอตประจำหมู่บ้านครับ สิบสี่มื้อผ่านเฮ็ดอีหยังแน่นอนครับ
อยู่บ้านผมก็นอนเล่นโทรศัพท์ซื่อซื่อล่ะครับ ว่างว่างผมก็สาว
นี่แหละครับเฮ็ดหยังเนาะครับ
ผมอะอยู่บ้านผมก็ทำธุรกิจบริหารซื่อซื่อนี่ล่ะครับ
บริหารเงินบ่ครับ
บริหารปอดครับ
อีกสองหนุ่มครับ กักตัวสิบสี่มื้อผ่านเฮ็ดหยังแน่นอนครับ
ผมมาฆ่าเชื้ออยู่บ้านครับ
ใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อบ่เพื่อน
บัว เหล้าขาวเด้อเพื่อน
ครับ ภายในสิบสี่มื้อนี่เฮ็ดอิหยังนะครับผม
เอาไปแปดหมู่ครับ
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe แหน่เด้อครับ